It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life. I got dirty, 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 dirty. It's my life. I want shopping, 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 shopping. It's my life. I need money, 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 money. Yeah. It's my life. Lazy, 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 lazy.
สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมเหรียญทุกๆท่านนะครับ ผม Warit คนหลายเหรียญ Channel นะครับ วันนี้วันที่ 23 นะครับ 23 สิงหาพุทธศักราช 2564 นะครับเพื่อนๆแล้วก็ผมจะมา ให้ข้อมูลถึงเหรียญกษาปณ์ชนิดไหน เดี๋ยวมาติดตามชมกันนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ช่องผมนะครับ ผมย้ำเสมอผ่านทางช่องนะครับ ช่อง Warit คนหลายเหรียญ Channel นะครับ ไม่มีการซื้อขายผ่านช่องแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญก็คือทางช่องนะครับ เป็นเพียงช่องที่ให้ข้อมูลของเหรียญกษาปณ์เหรียญบล็อกปกติบล็อกแตกเหรียญ error coin นะครับ แล้วก็เหรียญที่ระลึกแล้วก็เหรียญธนบัตรในปีพศที่มีจำนวนผลิตน้อยนะครับ แล้วก็มีการเล่นหา จำนวนมากในกลุ่มนักสะสมนะครับ แล้วก็มีราคาสูงในกลุ่มนักสะสมนะครับเพื่อนๆแล้วก็ ทางช่องนะครับ ก็จะมีการอัปเดตของราคานะครับ ตามพจนานุกรมที่แจ้งไว้นะครับ ก็คือราคาล่าสุดนะครับ ก็คือทางช่องจะอัปเดตให้เพื่อนๆนะครับ ทราบเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆขออภัยครับ แล้วก็นะครับ ผมยังย้ำอีก เรื่องหนึ่งครับ เรื่อง ประเทศเราตอนนี้นะครับหนึ่งก็คือเรื่องโควิดที่กำลังระบาดอยู่ตอนนี้นะครับเพื่อนๆซึ่งเป็นปัญหาพอสมควรนะครับ เพราะว่ายอดผู้ติดเชื้อพุ่งสูงขึ้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ผู้เสียชีวิตนะครับ ก็เพิ่มจำนวนเยอะขึ้นนะครับยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับ ก่อนออกจากบ้านนะครับ ย้ำเสมอเลยก็คือ ล้างมือนะครับ ก่อนออกจากบ้านนะครับ แล้วก็สวมแมสทุกครั้งตอนที่ออกจากบ้านนะครับเพื่อนๆนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาพูดถึงข้อมูลเหรียญกันเลยดีกว่านะครับเพื่อนๆนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา นี่ครับเพื่อนๆเหรียญที่ระลึกนะครับเหรียญที่ระลึกนะครับ ชนิดราคา 10 บาทครับชนิดราคา 10 บาทครับ ซึ่งเป็นเหรียญสองสีนะครับ เป็นเหรียญ มงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 75 ปี ในสมเด็จพระราชินีนาถนะครับ หรือสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ นะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญในปีพ.ศ. 2550 นะครับ วาระการผลิตก็คือ วาระที่47นะครับเพื่อนๆวาระที่47นะครับเพื่อนๆแล้วก็ สภาพเหรียญครับสภาพเหรียญเหรียญนี้ค่อนข้างจะเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะตัดให้เพื่อนๆดูบนโต๊ะอีกทีนะครับเพื่อความชัดเจนของเหรียญนะครับเพื่อนๆเหรียญนี้มีลักษณะเป็นเหรียญโลหะสีเงินครับเหรียญโลหะสีเงิน2สีนะครับ นะครับ แล้วก็ขอบจะเป็นขอบเฟืองสลับเรียบนะครับขอบเฟืองสลับเรียบนะครับนี่ครับ
โดปะหรอ
แล้วผมให้ดูชัดๆนะครับ
ทุกคนแบบเฮ้ยรีวิวหน่อยได้
นี่ครับเหรียญพระนางเจ้าสิริกิติ์
ป้า เซอร์ไพรส์เวอร์ Oh my god เลิศไปซื้อค่ะหนู
นี่ครับ นี่นะครับ นี่ครับ นะครับเห็นไหมครับ โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมตัดมาให้เพื่อนๆดู
นุ่มวับปังไม่พันไม่บ้งเลยแม่
บนโต๊ะอีกทีหนึ่งนะครับ
ผมมาอย่างโคลอมเบียเพื่อตามหารสชาติอันเป็นเอกลักษณ์ของตนเอง
ตรงขอบนอกของเหรียญนะครับก็จะเป็นเหรียญคิวโปนิกเกิลนะครับแล้วก็ส่วนด้านในของเหรียญก็จะเป็นเหรียญอลูมิเนียมบอนซ์นะครับ
โคลอมเบียอาราบิใหม่เนสกาแฟโกลด์เครมาโคลอมเบียอาราบิก้าเบลนด์กาแฟผงละเอียดสีทอง
เพื่อนๆแล้วก็
ดื่มด่ำความพิเศษแบบ limited ได้แล้ววันนี้ที่บ้านคุณ
น้ำหนักอยู่ที่ 8.5 กรัมนะครับ 8.5 กรัมนะครับส่วนเส้นผ่าศูนย์กลางก็เท่าเหรียญปกตินะครับก็คือ 26 มิลลิเมตรนะครับเพื่อนๆแล้วก็จำนวนการผลิตถามว่าเยอะไหมผมว่า ไม่จัดว่าเยอะเท่าไหร่นะครับเพราะว่าจำนวนการผลิตจริงอยู่ที่ 7,500,000 เหรียญเท่านั้นนะครับเพื่อนๆแล้วก็ณปัจจุบันถามว่าเหรียญนี้มีราคาไหมแล้วก็มีราคาหรือยัง ผมตอบได้ว่าเหรียญนี้เริ่มต้นอยู่ที่60 บาทครับราคาสำหรับเหรียญที่ผ่านการใช้งานนะครับถือว่า <coughs> เกินหน้าเหรียญไปอยู่6 เท่านะครับเพื่อน6 เท่านะครับเพื่อนๆก็น่าสะสมเหมือนกันนะครับใครมีเหรียญลักษณะแบบนี้ก็รีบสะสมนะครับเพราะว่าอนาคตนะราคา เกินหน้าเหรียญชัวร์ครับแล้วก็ ราคาน่าจะพุ่งขึ้นสูงนะครับเพื่อนๆแล้วก็ เหรียญนี้นะครับวาระครบรอบก็คือวันที่12 สิงหาคมพุทธศักราช 2550 นะครับเพื่อนๆแล้วก็วันประกาศใช้จริงก็คือวันที่8 สิงหาคมพุทธศักราช 2550 นะครับ โอเคครับด้านหน้าเหรียญนะมาถึงพูดถึงข้อมูลของเหรียญนะครับด้านหน้าเหรียญนะครับด้านหน้าเหรียญของเหรียญนี้นะครับก็จะเป็นตรงกลางเหรียญนะครับเป็นพระบรมรูปในพระบาทสมเด็จพระ สิริกิติ์นะครับ พระนางเจ้าสิริกิติ์ขออภัยนะพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆตรงกลางเหรียญนะครับตรงกลางเหรียญนะครับก็จะเป็นพระบรมรูปในพระบาทสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับพระบรมราชินีนาถนะครับของเรานะครับแล้วก็ทรงราช สิริยาภรณ์เพชรนะครับเพื่อนๆแล้วก็ พระกุล นะครับพระกุณฑรนะครับพระกุณฑรเพชรและทรงสร้อยพระ สอเพชรนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะมาให้เพื่อนๆดูลักษณะอีกนะครับแล้วก็จะอธิบายไปพร้อมกับ เหรียญ บนโต๊ะนะครับเพื่อนๆแล้วก็ พระองค์ทรงฉลองพระองค์ครับด้วยผ้าไหมนะครับปักลายนะครับเพื่อนๆแล้วก็ทรง สายสะพายนะครับ และเครื่องประดับ นะครับ ดาราแห่งเครื่องขันติยราชสิริยาภรณ์นะครับอันมีพระเกียรติคุณนะครับรุ่งเรืองยิ่งมหาจักรีบรมราชวงศ์นะครับเพื่อนๆนี่ครับนี่นะครับแล้วก็ เบื้องซ้ายนะครับเบื้องอังสาเบื้องซ้ายของพระองค์ท่านนะครับ ที่อยู่ในเหรียญนะครับก็
เหนือกว่าความลับ คือเทคโนโลยีที่ทำให้ชีวิตคุณง่ายกว่าเดิม
จะประดับเหรียญนะครับด้วยรัตนาภรณ์นะครับในรัชกาลที่9นะครับ ชั้นที่ 1นะครับชั้นที่ 1นะครับ
เหนือกว่าเพราะทุกความเป็นคุณ All New MG5 Beyond
แล้วก็ส่วนด้านหลังเหรียญนะครับด้านหลังเหรียญนะครับตรงกลางเหรียญก็จะเป็นอักษรพระปรมาภิไธยในพระ
ของเล่นชิ้นโปรด
ประจำพระองค์ท่านนะครับ
อาจมีสิ่งสกปรกหรือไรฝุ่นแฝงตัวอยู่
ซึ่งเป็นอักษรย่อสกนะครับสกนะครับไขว่
มั่นใจด้วย LG Standard
ภายใต้พระมงกุฎนะครับแล้วก็มีสาย
ที่สามารถขจัดสารก่อภูมิแพ้และแบคทีเรียได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ก้านนะครับต่อดอก ใบเทศนะครับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวลักษณะเป็นยังไงเดี๋ยวเราดูกันอีกทีนึงนะครับแล้วก็ นี่นะครับ ข้อมูลที่ผมกล่าวอ้างอิงให้เพื่อนๆฟังนี้ก็คือข้อมูลที่ผมได้มาก็คือได้มาจาก
ลูกรักของคุณจะปลอดภัย หากไกลจากสารก่อภูมิแพ้และแบค
กรมธนารักษ์นะครับกรมธนารักษ์ปีพ.ศ. 2559 นะครับเพื่อนๆซึ่งอ้างอิงไว้นะครับแล้วก็ ราคาในพจนานุกรมนักสะสมเหรียญนะครับ ประเมินราคาเหรียญนี้ณปัจจุบันเริ่มต้นนะครับเริ่มต้นขั้นต่ำ60 บาทนะครับสำหรับเหรียญที่ผ่านการใช้งานนะครับเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวเรามาตัดดูเหรียญบนโต๊ะกันนะครับมาดูพร้อมๆกัน
It's my life.
นี่นะครับเพื่อนๆผมตัด เหรียญเรียบร้อย
Lazy, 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 lazy.
นะครับ
It's my life.
ขออนุญาตใช้ปากกากายเทพ
I got dirty, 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 dirty. It's my life.
นะครับ
I wanna shop, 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 shopping.
เหรียญนี้เป็นเหรียญของรัชกาล ที่นะครับเพื่อนๆ
It's my life.
หน้าที่
Money, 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 money. Yeah. It's my life.
นะครับส่วนตรงกลางเหรียญนะครับก็จะเป็น
Lazy, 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 lazy. It's my life.
นะครับก็คือพระบาทสมเด็จ
I got dirty, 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 dirty.
พระนาง เจ้าสิริกิติ์
It's my life.
แล้วก็
I wanna shop, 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 shopping.
นะครับ ใต้
It's my life.
เบื้องพระบาทของพระองค์นะครับ
Money, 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 money.
ว่า
Yeah.
สมเด็จ
It's my life.
พระนางเจ้าสิริกิติ์บรมราชินีนาถ
Lazy, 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 lazy.
ลักษณะ
It's my life.
พระบรมโกศ
I got dirty, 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 dirty.
พระองค์ท่านก็
It's my life.
นะครับก็ดูกันนะครับว่าลักษณะ
I wanna shop, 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 shopping.
ก็
It's my life.
ขายในอดีตมีราคา
Money, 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 money. Yeah. It's my life.
นะครับ ลง
Lazy, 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 lazy.
นะครับ
It's my life.
แบบนี้นะขอ
I got dirty, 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 dirty.
อนุญาตแล้ว ก็ขออภัยสำหรับ
It's my life.
ขอไปนะ เพื่อนได
I want shop, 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 shopping.
้ ไป
It's my life.
สะสมนะครับเพื่อนแล้วก็สิ่งสำคัญนะครับ
Money, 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 money.
เมื่อ ก็
Yeah, it's my life.
ขายยาที่รับใน
Lazy, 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 lazy.
นะครับ ก็
It's my life.
นะครับ
I got dirty, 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 dirty.
แยกแล้วก็ ก็เพื่อนแล้ว ก็
It's my life.
ก็มาในหน้านี้นะครับ
I want shop, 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 shopping. It's my life.
ถ้าใช้โอนเพื่อน
Money, money. It's my life.
ปั๊มนะครับ ลงไปนะครับ
Lazy, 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 lazy. It's my life.
นะครับ
I got dirty, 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 dirty. It's my life.
ลายนะครับ
I want shop, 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 shopping.
การ นำ
It's my life.
อาจจะเหรียญที่ผ่านการใช้งาน
Money, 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 money.
ก็
Yeah,
ถ้าต่ำกว่านั้น
it's my life.
ดู
Lazy, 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 lazy.
แต่เหรียญนี้ครับ
It's my life.
ได้
I got dirty, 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 dirty.
ด้านหน้า แต่เหรียญ ราคา
It's my life.
ขั้นต่ำ
I want shop, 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 shopping.
ครับ
It's my life.
200 บาทนะครับขึ้นไป
Money, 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 money.
ได้เยอะเหรียญลักษณะแบบนี้
Yeah, it's my life.
เพื่อนมีเก็บสะสมไว้นะครับ ยาม
Lazy, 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 lazy.
ขายยาม
It's my life.
ไปใช้จ่ายนะครับ หรือ ว่า
I got dirty, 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 dirty.
กำลัง เป็น แล้วก็
It's my life.
ราคา
I want shop, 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 shopping.
ก็
It's my life.
เรื่องสำหรับเหรียญ
Money, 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 money.
ด้านหลังเหรียญนะครับด้านหลัง
Yeah, it's my life.
ก็จะมีอักษรย่อของ
Lazy, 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 lazy.
ครับ
It's my life.
ก็ นครสมัครไทย
I got dirty, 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 dirty.
ก็ด้าน ก็
It's my life.
หรือ
I want shop, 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 shopping. It's my life.
2500นั่นเองครับ
Money, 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 money.
ข้างล่างนะครับก็จะ
Yeah,
ราคา
it's my life.
แล้วก็ประเทศไทยไว้นะครับเพื่อน
Lazy, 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 lazy.
นะครับ
It's my life.
ความสวยงามของเหรียญนะครับ
I got dirty, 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 dirty.
เหรียญนี้ ราคา
It's my life.
มากเลยนะเพื่อน
I want shop, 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 shopping.
ท้ายนี้ก็มี โอเคครับเดี๋ยวตัดไปดูหน้าผมเลยนะเพื่อน
It's my life.
หลังจากที่ผม Warit นะครับ ตัดภาพไปให้เพื่อนๆดูบนโต๊ะไปแล้วนะเป็นไงบ้างครับสำหรับเหรียญนี้ครับ มีความสวยงามพอสมควรนะครับ แล้วก็ถามว่าราคาตอนนี้เหมือนที่ผมกล่าวไว้ข้างต้นคลิปนะครับ ว่าสูงไหมถามว่าสูงไหมก็ยังไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ณราคาปัจจุบันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ราคาถามว่าเกินหน้าเหรียญเกินนะครับ เกินหน้าเหรียญไปประมาณอยู่ที่60นะครับ60 65ก็คือ6เท่านะครับ60 บาท นะครับเพื่อนๆแล้วก็ส่วนเหรียญที่เป็นเหรียญ UNC ไม่ผ่านการใช้งานนะครับเพื่อนๆก็จะมีราคาสูงกว่านี้นะครับใครมีก็เก็บไว้เลยนะครับรีบเก็บไว้เลยนะครับแล้วก็ยิ่งถ้าเป็นเหรียญในรัชกาลที่9นะครับ ผมแล้วก็บางช่องก็จะย้ำเพื่อนๆตลอดเลยนะครับว่า เหรียญในรัชกาลที่9ซึ่งเป็นเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนที่ ผลิตออกมา ใช้จ่ายในระบบหมุนเวียนนะครับเพื่อนๆ ปัจจุบันไม่มีการผลิตออกมาแล้วนะครับเพราะว่าตั้งแต่พระองค์ท่านสิ้นพระชนนะครับ มีการเก็บเหรียญคืนนะครับเก็บเหรียญในรัชกาลที่9คืนตั้งแต่ปลายปี60นะครับปลายปี60นะครับเหรียญบางเหรียญลดน้อยลงแล้วก็หายากในชีวิตประจำวันของเรานะครับ ส่วนเหรียญที่เราพบเจอณปัจจุบันนะครับก็คือเหรียญที่ตกค้างจากการเก็บคืนไม่หมดของกรมกษาปณ์หรือกรมธนารักษ์นะครับรวมถึง ธนาคารแห่งประเทศไทยของเรานะครับเพื่อนๆนะครับใครมีเหรียญแปลกๆลักษณะแปลกๆเหมือนที่ผมกล่าวไปในแต่ละคลิปนะครับเพื่อนๆลองสังเกตดูว่ามีจุดเด่นมีตำหนิหรือว่าเป็นเหรียญ error coin บล็อกยังไงบล็อกเคลื่อนบล็อกแตกนะครับ บล็อกปั๊มไม่ติดหรือรายละเอียดบล็อกเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆลองเปิด ดูย้อนหลังไปนะครับว่าคลิปไหนมีลักษณะ บอกถึงลักษณะเหรียญยังไงนะครับแล้วก็ราคาเล่นหาปัจจุบันเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆเผื่อเพื่อนๆอยากเก็บสะสมเหรียญพวกนี้ไว้นะครับเพื่อนๆเพื่อเป็นที่ระลึกนะครับ แล้วก็ก่อนที่ผมจะจบคลิปนี้นะครับเพื่อนๆยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดนะครับกดไลค์นะครับกดไลค์นะครับแล้วก็กดแชร์นะครับกดกระดิ่งนะครับกด Subscribe นะครับเพื่อติดตามช่อง Warit คนหลายเหรียญด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ Warit นะครับหาเหรียญแปลกๆมาทำคลิปให้เพื่อนๆชมแล้วก็มาให้ข้อมูลแล้วก็อัปเดตราคาการเล่นหานะครับเพื่อเป็นข้อมูลให้สำหรับ เพื่อนๆนักสะสมมือใหม่แล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่อยากเก็บสะสมเหรียญนะครับ จะได้มีข้อมูลว่าเหรียญไหนมีราคาเท่าไหร่ยังไงอยากเก็บเหรียญไหนไว้ หรือไม่อยากเก็บเหรียญไหนไว้นะครับ จะได้นำไปเป็นข้อมูลนะครับโอเคครับยังไงผมฝากด้วยนะครับฝากติดตาม Warit คนหลายเหรียญด้วยนะครับสวัสดีครับ